สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนว่าสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งกิจด้วยวิชามาต่างๆ ที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนใน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อ skill เท่านั้น มาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการล้มเหลวนะครับ ทุกคนที่ล้มเหลวในชีวิต มึงฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่ามึงจะสอบตก มึงจะสอบมหาลัยไม่ติด มึงโดนเมียตบ มึงโดนแฟนทิ้ง มึงฟังกูนะครับ รับรองได้ประโยชน์แน่นอน ไม่ได้ได้ประโยชน์อย่างเดียวนะ มึงจะรู้สึกเหี้ยมากๆนะ แล้วแล้วรู้สึกเลยว่ามึงจะต้องทำอะไรสักอย่าง โอเคไหม มาเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนมันไม่มีใครประสบความสำเร็จทุกเรื่องในชีวิตนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จมากๆ แม่งก็เคยล้มเหลวเหี้ยๆมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ อ่ะ ถ้ามึงรู้สึกเศร้าอยู่ตอนนี้นะครับ ผิดหวังกับชีวิต รู้สึกว่าท้อแท้ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไอ้เหี้ยทำไมชีวิตแม่งทำกับกูแบบนี้ มึงฟัง โอเคไหมมึงตั้งใจฟังนะ อ่ะ ตอนเนี้ยที่มึงเศร้าอยู่นะครับ กูคิดว่ารู้มึงกูรู้เลยว่ามึงอ่ะกำลังจะคิดว่า เออเหี้ยชีวิต กูก็ต้องไปหาเพื่อน กูก็ต้องไปแดกเหล้านะครับ กูก็ต้องไปยอมใจทำไมชีวิตแม่งทำกับกูแบบนี้ เห็นไหม แต่แต่ถ้ามึงนั่งร้องไห้อยู่บ้านแล้วมึงรู้สึกว่า fail นะครับ กูจะด่ามึงว่ามึงโคตรกระจอก โคตรเหี้ยกระจอกนะครับ มึงเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง มึงเป็นคนที่ทุเรศนะครับ กูไม่เหมือนเอ่อยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับ ที่มีห้าเทคนิค หรือสิบเทคนิค รู้สึกเศร้านะครับทำยังไงให้มันรู้สึกตัวเองดีขึ้น ไม่มีนะครับ กูจะบอกมึงว่ามึงแม่งทุเรศกระจอก นั่งร้องไห้อยู่บ้านไปดินะ และชีวิตมึงเนี่ยก็จะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ โอเคไหมมึงต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ามึงนั่งร้องไห้อยู่บ้าน มึงร้องนั่งร้องไห้กับเพื่อนหรือนั่งร้องไห้อยู่บ้านมึงรู้สึกว่าโหโลกกำลังจะถล่มแล้วนะครับ เพราะมึงผิดหวังกับเรื่องเหี้ยๆเรื่องนี้มากๆนะครับ มันเหมือนว่ามึงเอามือวางไว้ที่บ้านแล้วมึงเอาค้อนมาทุบมือมึง โอ๊ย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 เจ็บร้อง คนเดียว ไม่มีใครสนใจมึง ไม่มีใครแคร์มึง ไม่ไม่มีใครแคร์มึงนะเว้ย มึงนั่งร้องไห้คนเดียว มึงผิดหวังกับชีวิตตัวเอง ถ้ามึงสอบมหาลัยไม่ติด มึงก็นั่งร้องไห้คนเดียว เพราะไม่มีใครสนใจมึงนะครับ ถ้ามึงโดนผู้หญิงทิ้งมา โดนผู้ชายทิ้งมา มึงนั่งร้องไห้คนเดียว มันไม่มีใครสนใจมึงนะเว้ย ไม่มีใครจริงๆที่สนใจมึง จริงๆ ยกเว้นตัวมึงเอง ไม่มีใครมานั่งร้องไห้เท่ามึงกับมึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามึงกำลังนั่งร้องไห้แล้วมึงรู้สึกว่าโอ้ชีวิตกูจะตาย มันเหมือนมึงเอาค้อนมาทุบมือตัวเอง และเจ็บเอง แล้วร้องไห้ด้วยตัวเอง คนเดียวไม่ไม่มีใครแคร์มึง โอเคไหมมึงต้องเข้าใจตรงนี้ พอมึงเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ มึงก็รู้สึกโกรธขึ้นมาเลยว่าไอ้เหี้ย กูต้องทำอะไร กูต้อง take action อะไรสักอย่างแล้ว เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้กลายเป็นคนไม่กระจอกเหมือนเดิม โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามึงเข้าใจตรงนี้ปุ๊บมึงรู้สึกเลยว่าถ้ามึงสอบตกมาไอ้เหี้ยกูต้องลุยใหม่วะสอบครั้งหน้าเอาเว้ยกูต้องอ่านหนังสือมากขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่ากูจะสอบให้ได้มากกว่าคนอื่นเลยกูจะสอบให้ top ห้องนะครับถ้ามึงโดนแฟนทิ้งถ้ามึงโดนผัวทิ้งมาเหี้ยเอาวะกูต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้กูต้องเป็นคนที่น่ารักกว่านี้กูต้องเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายกูต้องกล้ามใหญ่กว่านี้กูต้องตั้งใจเรียนให้เก่งกว่านี้กูต้องรวยกว่านี้นะครับเปลี่ยนตัวเองได้นะครับมึงไปเปลี่ยนอดีตไม่ได้แล้วว่ามึงไปทำเหี้ยอะไรมามึงผิดหวังอะไรมามึงไปเปลี่ยนเขาไม่ได้อดีตเปลี่ยนไม่ได้แต่มึงเปลี่ยนตอนนี้ได้มึง take action เพื่อที่จะทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้ไม่ได้มานั่งร้องไห้แล้วก็เป็นคนกระจอกเหมือนเดิมโอเคถ้ามึงเข้าใจตรงนี้ปุ๊บมึงรู้สึกเลยว่าเฮ้ยกูต้องสู้แล้วเว้ยนะครับกูเคยสอบ Imperial สองครั้งนะครับไป Summer Camp ยื่นไปสองครั้งไม่ติดนะถ้ากูบอกว่าโอ้กูชิบหายแล้วกูคงไม่ได้มหาลัยดีแน่ๆกูก็คงจะไม่ apply Cambridge นะครับแต่ตอนนั้นที่กูไม่ติดกูรู้สึกว่ากูโกรธมากๆที่กูไม่ติดแล้วทำไงวะกูก็ต้องลุยไงกูก็ต้องอ่านหนังสือเป็นสองเท่ากูก็ต้องสมัครไปเพิ่มกูก็ต้องทำ ซี วี ให้มันเก่งกว่านี้นะครับทำให้ตัวเองดูดีกว่านี้เพื่อที่จะสอบเคมบริดจ์นะครับกูสอบ IELTS มาสิบสี่ครั้งนะครับถ้าเกิดว่ากูล้มเหลวและล้มเลิกไปตั้งแต่ตอนที่ครั้งที่สิบกูก็คงจะไม่ติดเคมบริดจ์แล้วนะฮะเพราะกูต้องสอบมาอีกสี่ครั้งเป็นสิบสี่ครั้งเพื่อที่จะได้คะแนนเพื่อเข้าเคมบริดจ์เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงกำลังรู้สึกล้มเหลวรู้สึกว่าชีวิตทำเหี้ยๆอะไรกับมึงอยู่นะมึงต้องเข้าใจว่านี่แหละนี่คือโอกาสที่กูจะโชว์แสดงความสามารถของกูนี่คือสิ่งที่กูต้องทำแล้วกูต้อง take action ตอนนี้ไม่ได้มานั่งร้องไห้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยกูเหนื่อยกูชีวิตแม่งทำไมต้องทำกับกูอย่างนี้มึงอย่าไปโทษชีวิตมึงต้องคิดว่ามึงต้องทำอะไรเพื่อที่จะกลับมาให้เป็นคนเก่งไม่ใช่เป็นคนกระจอกเหมือนเดิมโอเคเพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงกำลังร้องไห้อยู่มึงดูคลิปนี้จบแล้วมึงไปร้องไห้กูบอกเลยพวกมึงกระจอกเหี้ยๆนะครับถ้ามึงเศร้าอยู่มึงรู้เลยว่ามึงต้องโกรธและก็ take action เพื่อที่จะให้มึงไม่เศร้าครั้งหน้าทำให้มึงสำเร็จครั้งหน้าโอเคไหมโอเคเพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยเก้าร้อยเก้าสิบต่อ skill เท่านั้นกด sub ด้วยนะกด sub ด้วยนะสัตว์เจอกันบ๊ายบาย